หรือลูกบอลหิมะเนี่ย คือเราจ่ายขั้นต่ำทุกก้อนไปก่อนนะคะ แล้วเอาเงินที่เหลือทั้งหมดไปโปะก้อนที่ยอดหนี้ต่ำที่สุดให้หมดเร็วที่สุด
อ๋อ โปะก้อนเล็กสุดก่อน
ใช่ค่ะ วิธีนี้เน้นสร้างกำลังใจเร็ว พอเห็นหนี้หายไปทีละก้อนๆ มันจะรู้สึกมีแรงฮึดสู้ต่อ เหมาะกับคนที่ชอบเห็นผลเร็ว
ฟังดูดีนะครับ มีกำลังใจ
ๆ แต่ข้อเสียก็คือเราอาจจะเสียดอกเบี้ยโดยรวมเยอะกว่าอีกวิธีหนึ่งค่ะ
แล้วอีกวิธีคือ Avalanche สินะครับ
ค่ะ Avalanche หรือหิมะถล่ม อันนี้จะตรงข้ามคือ ทุ่มเงินโปะก้อนที่ดอกเบี้ยสูงสุดก่อน ไม่ว่ายอดหนี้จะเยอะแค่ไหน
อ๋อ เน้นกำจัดตัวที่หลอกแพงสุด
ถูกต้องค่ะ วิธีนี้เน้นประสิทธิภาพทางตัวเลข ประหยัดดอกเบี้ยได้มากที่สุดในระยะยาว แต่ข้อเสียคือมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะปิดหนี้ก้อนแรกได้สำเร็จ
อืม ก็ต้องเลือกว่าจะเอาพลังใจหรือจะเอาประสิทธิภาพทางตัวเลขสูงสุด แล้วถ้าเกิดว่า เออเราสู้คนเดียวไม่ไหวแล้วครับ มันมีตัวช่วยอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างแรกเลยคือ ลองคุยกับเจ้าหนี้โดยตรงเลยค่ะ บางทีเขาก็มีทางออกให้นะคะ อาจจะขอปรับโครงสร้างหนี้ได้ เช่น ขยายเวลาผ่อน พักจ่ายเงินต้นชั่วคราว หรืออาจจะขอลดดอกเบี้ยได้บ้าง
อ๋อ ลองเจรจาดูก่อน
ใช่ค่ะ อีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้เสียบัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่เป็น เอ็น พี แอล เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว ยอดรวมไม่เกิน สอง ล้านบาทนะคะ
ครับ อันนี้คืออะไรครับ
คลินิกแก้หนี้ by แซมค่ะ อันเนี้ยเป็นโครงการที่ช่วยรวบหนี้จากหลาย ๆ ที่มาไว้ที่เดียวแล้วก็ปรับเงื่อนไขให้ผ่อนสบายขึ้นเยอะเลย ดอกเบี้ยจะถูกลงมาก เหลือประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผ่อนยาวได้ถึง สิบ ปีเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากครับ ช่วยลดภาระไปได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ เป็นทางออกที่ดีมาก ๆสำหรับคนที่เข้าเงื่อนไขนะคะ
โอเคครับ พอเราเริ่มจัดการหนี้ได้แล้วสิ่งสำคัญต่อมาคือต้องสร้างเกราะป้องกันไม่ให้กลับไปเป็นหนี้อีก คู่มือพูดถึงงบประมาณฐานศูนย์หรือ zero based budget อันนี้คือยังไงครับ
อ๋อ มันไม่ใช่แค่การจดบันทึกรายรับรายจ่ายเฉยๆนะคะ แต่มันคือการวางแผนล่วงหน้า ให้เงินทุกบาทที่เราจะได้รับเนี่ยมีหน้าที่ของมัน คือรายรับลบรายจ่ายต้องเท่ากับศูนย์พอดี
หมายถึงต้องจัดสรรเงินให้หมดเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะจัดสรรไปจ่ายหนี้ ไปออม หรือเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นต่างๆ คือต้องกำหนดให้ชัดเจน จะไม่มีเงินเหลือลอยๆ แบบไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ซึ่งมันเสี่ยงที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไป
เน้นคอนเซปต์ pay your freedom first คือจัดสรรเงินไปโปะหนี้หรือไปลงทุนเพื่ออิสรภาพก่อนเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องทำควบคู่ไปกับการลดรายจ่ายอย่างมีสติด้วยนะคะ คือไม่ได้บอกให้อดอยากนะ แต่ให้เปลี่ยนมุมมองว่า ทุกบาทที่เราประหยัดได้ มันคือทุนที่เราโยกย้ายเอาไปใช้ทำลายหนี้ดอกเบี้ยสูงๆ